และนอกจากผู้จัดละครอย่างพี่แอนทองประสมแล้วนะคะ อีกหนึ่งคนที่มีส่วนทำให้ละครเรื่องนี้ประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือเป็นใครไม่ได้เลย พระเอกของเรื่องค่ะมาริโอ้ เมาเร่อที่แสดงบทก้าวกล้าได้สมบทบาท จนแฟนๆเนี่ยคุณต้องบอกว่าชอบ อ่อมลุคแบบดิบๆเถื่อนๆกร้าวใจแบบนี้นะคะ
อ๋ออ๋อช้อยช้อยหอ
ชอบเลย แต่ว่าไม่ได้นะคะ เพราะเวลาพระนางเข้าฉากด้วยกันเนี่ย นอกจากทะเลาะกันแล้วฉากสวีท love scene ต่างๆ ก็ทำให้แฟนๆเขินตามไปด้วยเหมือนกัน ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะมาริโอได้ไปออกงานอีเวนต์เจ้าตัวออกมารับประกันเลยนะคะว่าตอนสุดท้ายยังมีฉาก love scene ให้แฟนๆได้ฟินกันอีกด้วย
ว้าว
กรี๊ดเลย เราไปฟังเสียงโอ้กันค่ะ
ก็มีนะชื่นชมหลายแบบเลยฮะก็ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณที่ติดตามละครเราอะไรเงี้ยครับคือก็เป็นเป็นกำลังใจของพวกเรามากๆเลยครับ
แล้วคือไม่โกรธเพราะว่า
เคยคิดไหมว่าเขาจะด่าเยอะขนาดนี้
ก็ไม่คิดว่าเขาจะด่าเราเยอะอย่างนี้นะฮะแต่ก็คือเราดีใจครับในการที่เขาด่าแสดงว่าเขาเออเขาเขาดูแล้วเขาก็แบบติดตามอะไรเงี้ยแต่บอกเลยว่า happy happy ครับ
love scene เหรอมันดุแบบว่าทุก
ครับ
อี พี เลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
หลังจากนี้มันจะยิ่งเดือดไหม
มีบ้างครับไม่ไม่ขาดหายอยู่แล้วครับสำหรับ love love scene ใช่
จริงๆ love scene นี่คือเสมือนจริงหรือจริง
จริงสิ
มันจริงสิพี่จริง จริงครับใช่ครับใช่ครับก็ต้องก็พี่แอนก็จะเรียกไปตลอดครับก็เออเรียกไปเข้าห้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็คุยอัปเดตว่าเป็นไงบ้างจริงๆตั้งแต่เล่นแบบสิบตอนแรกก็มีการคุยกันก่อนเลยครับว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
จริงๆอ้อเป็นไปตามที่พี่แอนต้องการมันไม่ได้ปลดบล็อก
ผมว่าเป็นไปบ้างไม่บ้างครับแล้วแต่ใช่แต่ก็แต่พี่แอนก็ happy ครับผมก็ happy มากๆที่ได้ร่วมงานกับพี่แอนกับพี่แอลน้องย่าอะไรเงี้ยสุดๆ
เขาเฮี้ยบจริงไหมเพราะว่าตอนนี้พี่แอนถูกยกเป็นผู้จัดจอมเฮี้ยบไปแล้ว
ขอบคุณนะคะ
เฮียบไหมก็เฮียบครับแต่เฮียบในในทางที่ดีอะไรเงี้ย
รอติดตามบทสรุปของทั้งคู่กันได้นะคะ ในวันพุธหน้าเวลา สองทุ่มครึ่งค่ะ อย่าลืมนะคะ คืนวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้ค่ะ ดูช่อง สาม กด สามสิบสาม ดูสดฟินสุดนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ได้ดูผ่านมือถือก็ได้อะกด สาม plus
อ่ะใช
ห้ามพลาดเด็ด่ขาดเลยค่ะ คือเธอค่ะ
ถูกต้องค่ะเรตติ้งต้องทะลุแน่ๆเลยนะคะกับตอนสุดท้ายค่ะ
อืม